ที่สำคัญเลยจริงๆของตัวเครื่องนี้ครับเขาผ่านนะครับการทดสอบจากศูนย์นวัตกรรมของ เอ็น ที มาแล้วนะครับ เครื่องนี้ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่ามันดีจริง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนายรัฐกรจอมซื่อตรงนะครับ วันนี้ผมมี Product ดีๆนะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังนะครับหนึ่งตัว Product ที่ผมเอามารีวิววันนี้ครับ นั่นก็คือเจ้าเครื่อง Fusion นะครับ จากแบรนด์ INNO นะครับ ของประเทศเกาหลี โมเดลที่ผมเอามานำเสนอวันนี้นั่นก็คือนะครับ INNO View ห้า Pro ถามว่าทำไมต้องเป็น INNO View ห้า Pro เพราะเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งผลิตออกมา แล้วก็มีดีไซน์ความแข็งแรงทนทานนะครับที่เหมาะกับประเทศไทยในการใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักสเปคของตัวเครื่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เราลองมาดูภายนอกของตัวเครื่องกันก่อน ว่าภายนอกของตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับ เจ้าภายนอกของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยของ View ห้า Pro ครับเขามียางกันกระแทกมาให้รอบตัวเครื่องเลยทำให้ตัวเครื่องนะครับมีความแข็งแรงทนทาน รองรับการตกการกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูวัสดุของตัวเครื่อง วัสดุของตัวเครื่องนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน สวยรูปลักษณ์หน้าตาน่าใช้งานนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี ทำให้ตัวเครื่องเนี้ยครับมันสามารถที่จะสู้แสงแดด เวลาโฟกัสก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับในการใช้งาน ส่วนหน้าจอของตัวเครื่องนะครับ ทุกคนลองสังเกตหน้าจอของตัวเครื่องนะครับมีขนาดใหญ่ หน้าจอของตัวเครื่องนะครับมีขนาดอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับเป็นแบบ Full Touch Screen นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับปุ่มกดด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง ในการในการที่เราใช้งานจริงนะครับ บางคนเขาอาจจะถนัดในการที่กดหน้าจอทัชสกรีน บางคนอาจจะถนัดในการใช้ปุ่มกดนะครับ หรือว่าในการใช้งานจริงนะครับ มือเราสิ่งสกปรกหรือเหงื่อ หรือว่าปัจจัยอื่นๆภายนอกเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะกดหน้าจอทัชสกรีนได้ เพราะฉะนั้นการมีปุ่มกดนะครับที่ช่วยในการใช้งาน ซึ่งเจ้าเครื่อง View ห้า Pro เนี่ยปุ่มกดและหน้าจอทัชสกรีนนะครับเขาสามารถแทนการใช้งานกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะถนัดในการใช้ที่เป็นแบบปุ่มกด หรือว่าคุณจะถนัดในการใช้ที่เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนมันสามารถตอบโจทย์คุณได้ อันนี้คือข้อดีก่อนที่เราจะเข้าไปถึงสเปคของตัวเครื่องนะครับ เราลองมารู้จักกับสเปคของเจ้าตัวเครื่องนี้กันบ้าง ว่ามีสเปคเป็นยังไงนะครับหนึ่งเลยครับ เจ้าตัวเครื่องนี้เทคโนโลยีเขาเป็นนะครับที่เทคโนโลยีที่เขาใช้งานนะครับเป็นแบบ core to core alignment นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าเครื่อง Fusion นะครับ INNO View ห้า Pro เครื่องนี้มีค่า loss ที่ค่อนข้างต่ำแน่นอน เพราะเขาเป็นแบบ core to core นะครับแล้วระยะเวลาในการ splice ล่ะครับ ระยะเวลาในการ splice ของเครื่อง Fusion เครื่องนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับซึ่งน้อยมากนะครับในท้องตลาดตอนนี้ แล้วก็เวลาในการอบ sleeve ของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ สิบห้า วินาที นั่นหมายความว่าอะไรครับ เวลาในการใช้งานจริงนะครับของตัวเครื่องต่อหนึ่งคอเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งค่อนข้างที่จะไวมากต่อการใช้งานนะครับ เข็มอิเล็กโทรดของตัวเครื่องนี้ครับหนึ่งคู่ครับสามารถใช้งานได้ ถึง ห้าพันห้าร้อย ครั้งเลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ เทียบกับเข็มอิเล็กโทรดของแบรนด์อื่นนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ในการ splice แล้วก็ heat นะครับนับเป็น หนึ่ง ครั้งนะครับว่าเราสามารถใช้งานนะครับ เครื่องนี้ได้ยาวๆต่อเนื่องเลยถึง สองร้อยห้าสิบ คอนะครับ เรามาดูฟีเจอร์การใช้งานของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าเจ้าตัวเครื่องนะครับ INNO View ห้า Pro ตัวนี้เขามีฟีเจอร์อะไรในการใช้งานมาให้เราบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับรองรับการใช้งานเมนูภาษาไทยนะครับ ทุกเมนูทุกฟังก์ชันในการใช้งานเลย นะครับ สองนะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการใช้งานสาย drop wire สามจุดห้า นะครับที่โอเปอเรเตอร์ในไทยเขาใช้กันด้วย สามนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขารอเขาแยกหน่วยประมวลผลการทำงานนะครับ ระหว่าง จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยครับมีความเร็วในการใช้งาน แล้วก็มีความเสถียรเพิ่มมากขึ้น สี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับเขามีเมนูนะ maintenance menu ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบการใช้งานของตัวเครื่องเบื้องต้นได้เองได้ด้วย ห้า นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยครับสามารถเลือกโหมดการใช้งานของตัวเครื่องนะครับได้นะครับในการ splice นะครับได้ออกสามอย่างด้วยกัน นั่นก็คือ auto mode นะครับแล้วก็กึ่ง auto นะครับแล้วก็แบบ manual หก ตัวเครื่องนะครับยังมี ฟังก์ชันหรือแอปพลิเคชันหนึ่งในการใช้งานที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง นั่นก็คือ View Pro Management System นะครับ อ่าไอโปรแกรมหรือว่าฟังก์ชันฟีเจอร์นี้มันคืออะไร ฟีเจอร์นี้ในการใช้งานเขาก็คือ อ่าลูกค้าสามารถที่จะ ตรวจเช็คตัวเครื่องนะครับได้เลยนะครับ ผ่าน จี พี เอส Tracking แบบ Real Time เลย ว่าตัวเครื่องนี้ตอนนี้มีการใช้งานอยู่ที่ไหนนะครับ ใช้งานไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ splice เนี่ยครั้งล่าสุด splice ไปที่ไหน สามารถบอกได้ขนาดนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าลูกค้านะครับเป็นคนที่ต้องทำข้อมูลต้องทำ report เพื่อที่จะส่งงาน มาตัวลูกค้ากับตัวเครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกัน เพราะว่าตัวเครื่องนี้ครับเอาไปใช้งานหน้างาน อาจจะให้ทีมไปใช้งานไปตัดต่อเชื่อม แต่เราครับอยู่ที่ออฟฟิศ เราต้องส่งงานส่ง report นี่คือฟีเจอร์ที่เจ้าตัวเครื่อง INNO View ห้า Pro นะครับเขา มอบมาให้เราในการใช้งาน ซึ่งมีเยอะมากๆเลย ต่อไปอ่ะเรามาดูลักษณะการใช้งานจริงของตัวเครื่องนะครับ ว่ามีลักษณะการ splice เป็นไง เร็วจริงอย่างที่ผมพูดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาดูการใช้งานจริง ๆ ของเจ้าเครื่องอ่า Fusion INNO View ห้า Pro นะครับ ว่าเวลาในการ splice หรือว่าเวลาในการอบ sleeve เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หนึ่งครับ เราก็เตรียมสายไฟเบอร์นะครับ แล้วเราก็ปอกสายไฟเบอร์ แล้วก็ นำกระดาษนะครับ มาเช็ดนะครับ เพื่อทำความสะอาดสายก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ไปวางที่ตัว clipper หรือว่าตัวตัดสายไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มาวางที่ตัวเครื่อง เหมือนเดิมครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดสายไฟเบอร์ แล้วก็ตัดเราก็วางเข้าไปที่ตัวเครื่อง ทีนี้ครับตัวเครื่องตัวนี้ผมตั้งไว้ให้มันเป็นแบบ auto เมื่อผมปิดฝาตัวเครื่องทำการ splice ให้อัตโนมัตินะครับ อย่างที่ผมบอกครับเวลาในการเชื่อมต่อของตัวเครื่องเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด วิเท่านั้นเองนะครับนั่นซึ่งไวมากๆครับในการเชื่อมต่อครับของตัวเครื่อง INNO View ห้า Pro ตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับเราก็ต้องทำการ อบ sleeve นะครับเราก็เอา sleeve นะครับที่เราเตรียมไว้มาใส่ปึ๊บเมื่อเราปิดฝาฮีเตอร์นะครับตัวฮีเตอร์ก็ทำงานอัตโนมัติเราก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมาตรงนิ้วที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์บอกว่าตัวตอนนี้ตัวเครื่องกำลังทำการอบ sleeve อยู่นั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือการอบ sleeve เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองนำเอา sleeve ออกมาดูว่าเวลาที่อบเสร็จแล้วครับจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ sleeve ที่อบเสร็จแล้วนะครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเชื่อมต่อแล้วก็การอบ sleeve ของเจ้าตัวเครื่อง INNO View ห้า Pro รวดเร็วอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ดูไปแล้วนะครับว่าการใช้งานเครื่องนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเครื่องเครื่องนี้ Fusion splice นะครับแบรนด์ INNO View ห้า Pro ตัวนี้มันเหมาะกับคนทำงานประเภทไหนลักษณะงานยังไงจริงๆเจ้าเครื่อง Fusion INNO View ห้า Pro ตัวนี้นะครับ จริงๆเขาเหมาะกับทุกลักษณะงาน ไม่ว่าจะเป็นงานของ เอฟ ที ที เอ็กซ์ คุณจะใช้กี่ไม่กี่ core นะครับ หรือว่าคุณจะทำงาน Main Route ที่เชื่อมต่อ ร้อย core สองร้อย core ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะรองรับการใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นเทคโนโลยี Core to Core Alignment แล้วก็แบตเตอรี่เขาเนี่ยรองรับการใช้งานนะครับ หนึ่งก้อนเนี่ยใช้งานได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ core เลยทีเดียว นะครับ ที่สำคัญเลยจริงๆของตัวเครื่องนี้ครับเขาผ่านนะครับการทดสอบจากศูนย์ นวัตกรรมของ เอ็น ที มาแล้วนะครับ เครื่องนี้ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่ามันดีจริง ถ้ามันไม่ดีจริงครับ เราไม่เอามาแนะนำให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวของเจ้าตัวเครื่อง Fusion INNO แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วรอดูติดตามกันนะครับว่าผมจะมี product ดีๆอะไรมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกนะครับ ไงก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ